สวัสดีค่ะ มาพบข่าวกีฬาและผลฟุตบอลของเมื่อคืนประจำวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะคะ เริ่มที่ผลฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลก ระหว่างทีมปารีสแซงต์แชร์กแมงทีมแชมป์ยุโรปทีมล่าสุด ทีมดังจากฝรั่งเศสดวลกับเรอัลมาดริดยักษ์ใหญ่จากสเปน เกมนี้ทั้งสองเกมมีปัญหาตัวผู้เล่นติดโทษแบนกันทั้งสองทีม เนื่องจากได้รับใบแดงในรอบที่แล้ว เริ่มมาแค่นาทีที่ หก เปแอสเชก็ได้ประตูขึ้นนำเป็น หนึ่งต่อศูนย์ จากความผิดพลาดของแนวรับเรอัลมาดริดทำให้ฟาเบียนลุยส์จบสกอร์แบบง่ายๆด้วยเท้าซ้าย ผ่านไปแค่เพียง สอง นาที เปแอสเชขึ้นนำเป็น สองต่อศูนย์ ก็เป็นความผิดพลาดผู้เล่นของเรอัลมาดริดอีกเหมือนเดิม เป็นเดมเบเล่ฉกบอลเข้าไปยิงเสียบมุมล่างเข้าประตูไป เท่านี้ไม่พอ นาทีที่ ยี่สิบสี่ เปแอสเชทิ้งห่างเป็น สามต่อศูนย์ โดยรุยส์ที่แต่งหนึ่งจังหวะก่อนยิงเน้นๆด้วยเท้าซ้ายเข้าประตูไป จบครึ่งแรกเปแอสเชนำอยู่ สามต่อศูนย์ ครึ่งหลังเปแอสเชก็ยังเล่นเหนือกว่าเรอัลมาดริดและนาทีที่ แปดสิบแปด มาย้ำประตูชัย จากกอนซาโล รามอส จากตัวสำรอง จบเกมปารีสแชร์กแมงถล่มเรอัลมาดริดไปด้วยสกอร์ สี่ต่อศูนย์ ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศไปดวลกับเชลซี ทีมแกร่งจากอังกฤษในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้ เอนริเก นั่นขอสร้างประวัติศาสตร์อย่างต่อเนื่อง ซึ่งเปแอสเชสร้างประวัติศาสตร์ของสโมสรคว้าแชมเปี้ยนลีกสมัยแรกมาครองได้และเข้ารอบชิงชนะเลิศฟุตบอลฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพได้สำเร็จและตั้งเป้าจะพาเปแอสเชคว้าชัยเหนือเชลซี เพื่อคว้าแชมป์รายการนี้เป็นหนแรก ให้สโมสรให้ได้ ส่วนฝั่งของอลอนโซที่เพิ่งเข้ามาคุมเรอัลมาดริด ซึ่งอลอนโซ ซึ่งเริ่มเข้ามารับงานกับทีมหมาดๆและต้องใช้เวลาสร้างทีมอีกระยะ เราต้องพยายามเรียนรู้จากเกมนี้ พวกเขาสร้างทีมมานานกว่า สอง ปี แต่เราเพิ่งเริ่มต้น